สิ่งที่เปลี่ยนแปลงทรงวาดอ่ะมันก็คือเมื่อประมาณสักเกือบเกือบสามสิบปีที่แล้ว รู้ไหมว่าสมัยก่อนในทรงวาดเนี่ยรถติดมาก รถติดเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีรถสิบล้อที่ขนส่งพวกพวกเมล็ดพืชพันธุ์เนี่ย
พืชผลค่ะ
จอดอยู่สองข้าง นั่นเป็นที่มาว่าตอนนั้นน่ะในกรุงเทพรถติดมาก จนกระทั่งรัฐบาลชุดนั้นนะครับเขาออกกฎหมายตัวหนึ่ง เป็นกฎหมายที่บอกว่าปัจจุบันยังใช้อยู่คือว่าห้ามรถใหญ่เข้ากรุงเทพชั้นใน มันจะติดเวลาไงห้ามเข้า
อืม
เพราะฉะนั้นทำให้ธุรกิจในทรงวาดเปลี่ยนเปลี่ยนแบบ พลิกเลย เพราะว่าอะไร ร้านค้าแถวเนี้ยเขาต้องตัดสินใจแล้วว่าหนึ่งรวยละเลิก ก็มีก็จะปิด
ค่ะ
สองคือยังอยากทำธุรกิจต่อ แต่ว่าทำไม่ได้ เขาก็จะต้องไปซื้อที่ดิน นะแล้วทำเป็นโกดัง เอาไว้ขนถ่ายสินค้าอยู่รอบนอกกรุงเทพเพราะว่าสิบล้อเข้าไม่ได้ นั่นทำให้ทรงวาดซบเซาไปเยอะ และต่อมาหลังจากที่ทรงวาดซบเซาไปแบบหลายสิบปี มันก็จะมีพี่ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นธุรกิจเป็น layer ที่สองแล้วกัน เมื่อกี้นี่คือ
ค่ะ
layer ที่หนึ่ง layer ที่สองเมื่อกี้ฟ้องเดินมาก็เห็นแล้วที่ขายพวกของเล่นพลาสติก อันเนี้ยทุกทีเขาจะอยู่ในสำเพ็งแต่ว่าเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนค่าเช่ามันแพงที่นี่เนี่ยพอมันซบเซาค่าเช่ามันถูก เขาก็เลย move จากสำเพ็งมาอยู่ที่นี่ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือสินค้าพวกนี้มันชิ้นใหญ่ เขาสามารถเอารถกระบะมาจอดได้เลย
อืม
แต่ถ้าเราเคยไปเดินสำเพ็งสำเพ็งรถเข้าไม่ได้ คนเดินอย่างเดียว
ใช่
ถูกป่ะทุกอย่างมันมีเหตุผล
ค่ะ
ในที่สุดพอ layer สองมา มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะว่าเออมันมีพวกเมล็ดพืชพันธุ์ก็ยังขายอยู่ และมีสินค้าพวกประเภทพลาสติกของเล่นขายอยู่ และในที่สุดก็ดำเนินมาถึง layer ที่สามคือพวกเรา ซึ่งเข้ามาอยู่ในระยะเวลาไม่เกิน เจ็ด ปีเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่แล้วกันที่เข้ามาเปิดอะไรที่มีความเป็นตัวเองสูง ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
โฮสเทลเนาะ art gallery เนาะคาเฟ่อะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็เดินทางมาถึงถึงวันนี้ที่ไม่น่าเชื่อว่าที่เรามานั่งคุยอยู่เนี่ยว่าเป็นกลุ่ม Made in ทรงวาดเข้ามาพลิกชีวิตทรงวาดกลับมา อาจจะใช้คำว่าคึกคักเหมือนในอดีตตอน layer หนึ่งหรือเปล่า
อืม